เข้าไปให้มันทั่วถึงแม่เอ้ยเพราะเฮามากินมาทานแล้วเออ
ค่ะกราบสวัสดีเอฟซีแฟนช่องของนนทิยาพารวยสุขุสุขคนนะคะ
อยากผูกข้อต่อแขนก็ไปหาท่านพระครูเพิ่นนี่ล่ะ
มื้อนี้แอดมินก็ได้เดินทางมา ทำข่าวอยู่วัดกุดแห่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
อยู่กุฏิเพิ่นหมองเจ้า นั่งอยู่นะครับ
กะพ่อแม่พี่น้องก็มาเบิ่งบรรยากาศนำกันนะคะ
เออไปหา
บรรยากาศ
ครูบาอาจารย์แล้วก็โอ้มากราบปู่เฮา
สายบุญเพิ่นก็มาเรื่อยๆนะคะมาทำบุญ มา
ขอโชคขอลาภจากปู่
ขอโชคขอลาภนำปู่
เออ
นะคะ ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะผู้ใดอยากมีโชคมีลาภก็
บนบนกับบนเพิ่น ยาวก็มาโกนเพิ่น
มาบูชาดอกไม้
ผ้าขาวชุดหนึ่ง
ดอกไม้ธูปเทียน ไหว้ปู่ชีปะขาวเรานะคะ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนเด้อครับตามใจศรัทธา
นะคะเพิ่นก็มาเสี่ยงเซียมซีมาบูชาดอกไม้ไหว้ปู่ขอโชคขอลาภนำปู่
ศรัทธาเท่าใดก็ดีคือกันละแม่เอ้ยบ่ได้ว่า
งวดที่แล้วแอดมินก็มาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะมา
นั่นดอกเออ
บูชาดอกไม้นำปู่แล้วก็ขอปู่กลับไปแอดมินก็ได้อยู่
คันเฮาไปตรงนั้นหาปู่เฮาโอ้ยอยากคำคารถคาเรียเพิ่นเด้ว่าซั่น
สองหมื่นกว่าบาท ก็มาสองมื้อ
เฮาก็ใส่ของใส่ไส้เพิ่นเพิ่นก็สิมีเงินมีทองไปเที่ยว
ก็ ถูกไปสองหมื่นกว่าบาทก็บ่ได้หลายนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดบ่เคยมาก็มาเลยค่ะ
คือกันกับญาติโยมนี่ล่ะ คันเฮาบ่มีเงินมีทองมาเฮาก็มาบ่ได้เออ
มาบูชาดอกไม้ ธูปเทียนแล้วก็ไหว้
โอ้ยอยากทำบุญนำเพิ่นเด้เพิ่นว่าเงินก็บ่มีเพิ่นว่า
ขอโชคขอลาภนำปู่ชีปะขาวเรานะคะ แอดมินก็มาขอจั่งซี้แหละแอดมินกลับไปก็เลยฝัน
เออ เฮาก็คิดเห็นเอา
ฝันว่าได้
เออ
กบสามตัว
มาพี่เฮาก็ไปหาปู่ใหญ่เฮานำแหน่
ได้กบสามตัวก็เลยซื้อสาม
เออ ปู่พิบูลน่ะเพิ่นก็เที่ยวคือกันเออ
ลอตเตอรี่สามไอ้เก้าสามไว้ บัดพอมื้อวันที่สิบห้าปู่เพิ่นก็มาปล่อยโชคปล่อยลาภให้แปดเก้าสามแอดมินก็เลยไปซื้อก็บ่ได้หลายบางเจ้าเพิ่นก็จ่ายเต็มบางเจ้าก็จ่ายครึ่งนะคะก็ได้อยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาท ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องผู้ใดมาก็มาขอบูชาดอกไม้ธูปเทียนขอโชคขอลาภนำปู่นะคะ เพื่อสิได้มีโชคมีลาภก็มีหยังดีๆก็เว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังอยากแบ่งปันน่ะค่ะ คนก็มาเรื่อยๆนี่มันช่วงบ่ายคนก็บ่ค่อยหลายคือตอนเช้านะคะ ตอนเช้าคนสิหลายกว่านี้ก็มีแนวทางดีๆสิมาฝากพี่ฝากน้อง สิพาพี่พาน้องไปหาพี่คนหนึ่งนะคะเพิ่นเว้าเรื่องอยู่บ้านเพิ่นบวงสรวงงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้ เพิ่นให้สามตัวแต่ว่าเลขก็เข้าสองตัวนะคะงวดนี้เพิ่นให้ตัวใดไปฟังนำกันเลยค่ะ คือว่าอั่นงวดที่แล้วเพิ่นบวงสรวงอยู่ไสก็จ้ะ
อันอยู่ทั้งกลุ่มเพราะว่าแหมค่ะน้องเพิ่นนั่นขายยำอยู่ทั้งกลุ่มเพราะว่าเพิ่นบอกมาว่าอันเลขเจ็ดสองสี่ว่าซั่น
งวด งวดนี้เจ็ดสองสี่งวดที่แล้วอิหยังก็จ้ะ
จ้าเจ็ดสองสี่ อันห้าศูนย์สามบ่ฮึฮึอิหยังแม่
อ่าห้าศูนย์สาม
จ้าแม่น
ห้าศูนย์สาม
เอ้ยแม่
จ้าศูนย์
งวดนี้เจ็ดสอง
บูชา
สามจ้า
สี่
ธูปเทียนดอกไม้เด้อแม่เด้อ
แม่น มันสิตรงกันบ่ลองลองเอาไปเสี่ยงเบิ่ง
ไปกราบไหว้ปู่เฮา
เป็นแนวทางเนาะคะ
จ้า จ้าแม่นค่ะ
คันผู้มาแล้วก็โอ
เป็นแนวทางงวดที่แล้วงวดที่แล้ว
จ้า
แม่อยู่ไสที่ที่เห็น
ก็เขาบนเนาะพี่เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
มาอยู่ไสครับ
งวดที่แล้วเขาเขาบนงวดนี้ก็ให้สามโตคือเก่า
ถามเอาได้ครับ เออ
ค่ะ แม่นแม่นเพิ่นก็ให้คือเก่าแต่ว่าก็ถ้าถ้ารอฟังเบิ่งของปู่สิเข้ากันบ่
ถามมันก็จะบอกว่าอยู่ทิศตะวันตก เออ
วัน
แต่ถาม
คันจ้า
ที่ยี่สิบแปด
แม่ครับ
วันที่ยี่สิบแปดปู่สิบวงสรวงอีกเที่ยหนึ่งจั่งซี้นะจ้า
ลงจากเครื่องลงจาก กรรมการ
เพิ่น
คันห่าเที่ยเข้ากันก็จั่งค่อย
ก็จะนั่งรอถ่ายอยู่พุ่นล่ะ
ก็
ไปเสี่ยงเบิ่ง
เต็มฮอดหาโมง
ก็ค่อยจัดเนาะค่ะ
จ้าเอา
พุ่นล่ะเพิ่นก็ได้
พี่เพิ่นก็
ผู้ใดมีโชคมีลาภจ้า
ครับ
มาอุดหนุนไอศกรีมนำแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดมาวัดกุดแห่ก็ได้
พี่เพิ่นก็เว้าเป็นแนวทางให้แล้วนะคะ
<laughs> จ้า
ว่าอ่าบวงสรวงอยู่บ้านงวดที่แล้ว
ค่ะ
ห้าสามศูนย์เนาะยายเนาะ
จ้า ค่ะแม่น
งวดงวดนี้ก็ได้เจ็ดสองสี่เป็นแนวทาง
จ้าแม่นแม่นค่ะ แม่น
ก็เป็นแนวทาง
ก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภ
นะคะงวดที่แล้วก็เข้าข้างบนเนาะยายเนาะ
จ้า ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะค่ะ
ค่ะ จ้า
นี่นะคะก็เป็นแค่แนวทางนะคะยายเพิ่นก็บอกมาเพิ่นอยากแบ่งปันงวดที่แล้วอยู่บ้านเพิ่นก็บวงสรวงได้
ครับเป็นพระท่านครับ สิบบาทเก้าบาทก็บ่ว่าแม่เอ้ยเฮาทำบุญ
ห้าสามศูนย์งวดนี้ก็เจ็ดสองสี่พ่อแม่พี่น้องได้ยินแล้วก็
เฮาทำบุญร่วมชาติ
ถ้าชอบก็ค่อยลงทุนนะคะถ้าบ่ชอบก็บ่เป็นหยังก็ผ่านก็ได้เลยค่ะ
เป็นแนวทางไปแล้วรถไปเก็บไปของเห็นไฟถ่า
ทางช่องเราเป็นแค่แนวทางผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนนทิยา
เออออกมาที่หลังก็จะว่าโอ้ยมันก็สาดแน่
พารวยนำเด้อค่ะ
แต่ต้นไม้ต้นไหลมันก็บ่ตายดอกคนสิสร้างก็ตามมันมีต้นไม้
ก็ขอฝากให้พ่อแม่พี่น้อง เข้ามาแล้ว ก็ขอให้โชคดีถูกหวยร่ำรวยร่ำรวยไปนำกันค่ะสวัสดีค่ะ
เออได้เบิดแม่ได้เบิดบ่ได้ว่าแม่